ท่ามกลางกระแสความฮอตฮิตของไม้ประดับและไม้ด่าง ที่ราคาพุ่งกระฉูดจนเป็นปรากฏการณ์ทำให้วงการไม้ด่างเติบโตอย่างรวดเร็ว มีผู้คนสนใจที่จะซื้อและหันมาปลูกไม้ประดับกันอย่างต่อเนื่อง และถ้าคุณคือหนึ่งในผู้สนใจนั้น ต้องไม่พลาด The MASTERCLASS KMITL วิชาธุรกิจไม้ประดับและไม้ด่างทำเงิน
รู้จักวงการไม้ประดับและไม้ด่างครบวงจรพร้อมประสบการณ์แบบจัดเต็ม
การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่คิด
พาไปรู้จักธุรกิจตั้งแต่การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ไปจนถึงการจำหน่ายและจัดสวน
ส่องเทรนด์ไม้ประดับและไม้ด่างผ่านนิทรรศการงานบ้านและสวนแฟร์ครับ
พร้อมแหล่งที่มาของเทรนด์ที่กำหนดทิศทางของวงการ
รวมถึงแนวโน้มในอนาคตของวงการไม้ประดับและไม้ด่างที่คุณควรรู้
กับผมอุดม ฐิตวัฒนสกุล
รองศาสตราจารย์ ดร.กัญจนา แซ่เตียว
ผมศุภกิจมีลาภ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศรายุทธ ผลโพ
รับรองว่าคุณจะได้รู้จักการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไม้ประดับมากยิ่งขึ้น มาปลูกไม้ประดับและไม้ด่างไปพร้อมๆกับเรา